สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่รายการ Talk กับซูผมเอิร์ธ
ท็อปครับ
คนดีคนเดิมบังไฟซิ่ง
<laughs>
วันนี้คุณท็อปมีอะไรจะถามผม
ผมมีเรื่องหนึ่งจะถามพี่เอิร์ธ
ว่า
สงสัยมานานนะ โหมดเนี่ยของรถเราเนี่ย A B C มันคืออะไร
ไม่ยากเลยครับ Suzuki เนี่ย
อืม
มองเห็นว่าเราต้องการให้คนไทยเก่งภาษาอังกฤษ
ไอ้ยะ
เขาเลยทำโหมด A and mode B Basic เอ้ยไม่ใช่สิ B Bird C Cat ปะโถล้อเล่นนะฮะ
ว้าย
A B C นะครับ A มันเขาเรียกว่า SDMS Suzuki Drive Mode Selector
อื้อหือยาวซะด้วย
มันคือโหมดการขับขี่ที่ทำการตอบสนองระหว่างคันเร่งไฟฟ้ากับลิ้นปีกผีเสื้อ
อืม
เรารถเราเป็นคันเร่งไฟฟ้า มันจะต่างกับคันเร่งสาย
ฝนตกเปียกนี่ไม่ช็อตใช่ไหมครับ
ไม่ช็อตของเราทนอยู่แล้วโถรู้กันอยู่แล้ว
อ๋อโอเค ไม่ช็อตหมายถึงว่าเป็นไฟฟ้าไงช็อตก๊าซอะไรเงี้ย
ไม่ช็อตมือ
โอเค
นะครับคือคันเร่งสายกับคันเร่งไฟฟ้าต่างกันคันเร่งสายคือมันเป็นสายแล้วดึงลิ้นปีกผีเสื้อเลย
อ่า
ไม่ได้มีตัวมา ปิดกั้นเลยคือเปิดเท่าไหร่ก็มาเท่านั้น
ครับ
แต่พอเป็นคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันมีโหมดมาเพื่อที่จะให้การขับขี่ของเรานั้นสนุกมากยิ่งขึ้น
ไอ้ยา
แล้วก็ตอบสนองความต้องการของคันเร่งของเรา
ครับ
อย่างเช่นโหมด A เนี่ยก็คือ Active เปิดปุ๊บเปิดนิดเดียวลิ้นปีกผีเสื้อที่จะทำให้อากาศไหลผ่านเข้าไปเนี่ยเปิดตามมันก็จะทำให้การขับขี่เนี่ย
ครับ
รุนแรงรวดเร็วดุดันไม่เกรงใจใคร
อืม เปิดหน้าหงาย
เปิดหน้าหงายภาษาบ้าน
ภาษาชาวบ้านอ่า
B ก็พอเปิดสมมติว่าเปิด 100% มัน ไม่ได้ขึ้น100เลย มันค่อยๆขึ้นอย่างนี้
อ่า
เห็นมือผมไหมปื๊ดอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าโหมด C
อืม
กดไปที่ C เปิดเหมือนกันเมื่อกี้มันอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันปึ๊บ ค่อยๆขึ้นแต่ขึ้นจนสิ้นสุดเขาเรียกว่าลิ้นปีกจะเปิดหมดเหมือนกัน
มา ครับ
ไม่ได้เรียกว่าตอนม้า
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับตอนม้าเลย full power แต่เพียงแค่ว่าตั้งแต่0ถึง100เนี่ย
อ่า
มันขึ้นไม่เท่ากันระยะเวลา
อ่า โอเค
นี่พอเข้าใจไหม
ครับผมโอเคเข้าใจเลยเข้าใจง่ายนะ
เก็ตยัง ไม่ใช่ A and มด
เข้าใจเลยนะ
B bird นก C C cat แมว
โอเคโอเคครับเข้าใจครับเข้าใจ
โอเคนะ โอเค
โอเคมีอยู่อย่างหนึ่งนะ
ก็ อะไรอีกอ่ะ
ไปเห็นเขาพูดมาว่ามีแบบคันเร่งกึ่งไฟฟ้า
มี
ไฮยาบุสะผมเห็นมันเป็นสายคันเร่งเป็นแบบสายเคเบิลอะแต่มันคือรถเป็นคันเร่งไฟฟ้านะ
โอเคจริงๆก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่า
อ่า
ของฮายาบุสะเนี่ยจะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งที่อยู่ด้านใน จะไม่ได้อยู่ ตรงนี้เลยแต่การทำงานเหมือนกันก็คือเปิดปุ๊บสายคันเร่งก็จะไปดึงมอเตอร์มอเตอร์เนี่ยก็จะทำการตอบสนองกับ
อ่า ครับ
A A B C เหมือนกันถ้าเปิดโหมด A มอเตอร์พอเปิดแค่นี้มอเตอร์ก็ทำตามเลย
อืม
อะไรประมาณนี้ก็คือค่าความต้านทานที่เขาเปิดเท่ากันนั่นแหละ
อ่าแค่ก็คือพูดถึงง่ายๆก็คือแค่เอาตรงนี้ไปหลบไว้ข้างในแล้วก็เพิ่มสายมาเพื่อป้องกันแบบอาจจะเกิดการกระแทกการน้ำเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องถูกต้องและการ
อ๋อ
maintenance อะไรหลายๆอย่างมันก็มีส่วนของมันโอเคครับจบไปกับ
โอเคโอเค
Talk กับซูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ